นี่แบมถามจริงเธอจะคบกับไก่ตัวนี้จริงๆเหรอ ใช่ฉันว่าไก่ตัวนี้ก็น่ารักดีนะดูสิขนนุ่มมากๆเลย
เจ้าไก่ แบมเป็นแฟนฉัน นายทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ผมเป็นไก่เสน่หาสาวรักสาวหลงใช่ไหมจ๊ะน้องแบม
เฮ้ยรับไม่ได้
น้องแบมจ๋าอยากกินอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวพี่ไก่ไปซื้อมาให้ อยากกินน้ำผลไม้จังเลยค่ะ ได้สิเดี๋ยวพี่ไก่ไปหามาให้นะ กระตักกระตักเจ้าลูกทรพี แกไม่รู้ตัวหรือไงว่าแกเป็นไก่แกจะมาคบกับมนุษย์ไม่ได้ ทำไมล่ะครับแม่ผมรักแบมและผมจะแต่งงานกับแบมเท่านั้น กระตักกระตัก น้องแบม คือคนที่ผมรัก กระตักกระตักไอ้ลูกบ้ามันเป็นไปไม่ได้ แม่อย่ามายุ่งกับผมนะผมรักแบมและผมจะแต่งงานกับเธอไปกันเถอะน้องแบม กระตักกระตักกลับมานี่ก่อนลูกมนุษย์กับไก่คบกันไม่ได้ พี่ไก่คะแบมหิวจังเลยอะ กระตักกระตักเดี๋ยวพี่จะหาอะไรให้น้องแบมกินนะกินนี่ไหม แต่แบมอยากจะกินไก่นะคะ กินไก่เหรอ งั้นก็เอาเป็นอันนี้ละกัน อร่อยจังเลยค่ะพี่ไก่ นี่มันเนื้อพี่ไก่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่อ่ะคือพี่ไปซื้อมาที่ตลาดอะนะ แต่ว่าแบมอยากจะลองชิมเนื้อของพี่ไก่ดูนะคะ งั้นให้ชิมแค่นิดเดียวนะ ทำไมหนังเหนียวอย่างนี้ล่ะคะ เอ้ยน้องแบมพี่จักกะจี้นะ กระตักกระตักหนังผู้หญิงคนนี้มันต้องการจะกินลูกแล้วแม่บอกแล้วว่ามนุษย์กับไก่รักกันไม่ได้ แม่อย่ามายุ่งกับผมได้ไหมเนี่ยผมรักของผมเธอจะกินผมผมก็จะให้เธอกิน กระตักกระตักลูกจ๋าอย่าทำแบบนี้กลับมาก่อนไม่ผมไม่กลับ พี่ไก่คะความรักของเราจะไปรอดไหมคะเนี่ย น้องแบมไม่ต้องกลัวนะ พี่จะรักน้องแบมไม่ว่าจะแดดออกหรือฝนตก งั้นพี่ไก่พาแบมไปซื้อบ้านนะคะบ้านหลังนั้นนะคะใช่ ผู้ชายคนนั้นเลยค่ะหยุดค่ะ กระตักกระตักนี่ใครอะน้องแบม คนนี้เขาคือนายหน้าขายบ้านนะคะ โอ๊ยปวดหัวจังเลยอะ ทำไมอยู่ดีๆถึงได้ปวดหัวแบบนี้นะ แบมปวดหัว น้องแบมเป็นอะไรน่ะ แบมไม่รู้ค่ะแบมมีโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งต้องใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมาก แล้วแบมก็ไม่มีเงินรักษา
แต่จะว่าไปมันก็พอมีวิธีนะ ถ้าเธออยากจะรู้ เธอก็ต้องเอาตัวเธอมาแลก
ผมยอมครับเพื่อให้น้องแบมมีชีวิตอยู่รอดผมยอมทุกอย่างเอาตัวผมไปเลย
ดีมากเลย แบม นี่คือค่าไก่นะ
ขอบคุณนะคะ ไว้วันหลังจะพาไก่มาขายให้กับคุณอีกนะคะ เอ้ยน้องแบมอะไรกันเนี่ย
ก็เธอขายแกให้ฉันไงล่ะ
กะตักกะตักแม่บอกแล้วใช่ไหมลูกว่ามนุษย์กับไก่รักกันไม่ได้กะตักกะตัก อะไรกันเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไก่ครับไก่มาส่งแล้วครับ
แม่จ๋าช่วยผมด้วยแม่ อย่าร้องสิเจ้าไก่ หยุดเดี๋ยวนี้นะกะตักกะตัก
ส่วนแม่ไก่มาทางนี้
แม่จ๋าแม่ อะไรกันเนี่ย นี่มันที่ไหนกัน มาแล้วค่ะ อุ๊ยตัวเองไก่มาส่งแล้ว แต่ฉันสั่งไก่ดิบไปทำไมถึงมาเป็นตัวแบบนี้ล่ะ สงสัยจะเข้าใจอะไรผิดนะแต่ก็เอาเถอะไก่แบบนี้ก็สดดีไม่ใช่หรอ กระตักกระตัก เข้ามาก่อนสิจ๊ะเจ้าไก่ ขอบคุณนะครับ อุ๊ยตายแล้วไก่พูดได้ด้วยกระตักกระตัก คุณคะไก่มาส่งแล้วจะให้ฉันทำยังไงเนี่ย กระตักกระตักคุณจะทำอะไรผมหรอครับ มานี่มาเจ้าไก่ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเธอก็จะหายเจ็บปวดแล้ว หมายความว่ายังไงหายเจ็บปวด ก็หมายความว่าเธอจะอยู่บนโลกนี้อีกได้ไม่ถึง1 ชั่วโมงไงล่ะ <laughs> อะไรเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากจะหนีไปตอนนี้ก็ได้นะ กระต๊อกกระต๊อกนี่เธอทำอะไรนะไก่ตัวนี้ซื้อมาราคาหลายพันนะมานี่เลยเจ้าไก่มาทางนี้กระต๊อกกระต๊อก
เดี๋ยวผมจัดการเองสาวๆเข้าไปรอในบ้านนะ
นี่พวกคุณจะทำอะไรผมครับเนี่ย ฉันว่าเราเปลี่ยนมาเลี้ยงไก่ตัวนี้กันดีไหมอะอย่ากินมันเลยนะเจ้าไก่เข้ามาแล้วกุ๊ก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 
ก็ได้สิแล้วแต่เธอละกันจะทำอะไรก็เชิญเลย
กระตักกระตักขอบคุณนะครับพวกคุณจะเลี้ยงผมใช่ไหมผมสัญญาแล้วว่าผมจะเป็นไก่ที่ดี เป็นไก่ที่น่ารักพวกคุณสั่งให้ทำอะไรผมจะทำตามหมดเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเข้ามาในนี้ได้ไหมจ๊ะในนี้น่าจะอุ่นน่ะ กระตักกระตักได้ครับ แล้วเดี๋ยวฉันจะเปิดไฟนะ
เฮ้ยไหนบอกว่าจะเลี้ยงไงทำไมถึงจะทำไก่อบแล้วล่ะ
ใครบอกอะล่ะฉันก็แค่จะให้ความอบอุ่น เฮ้ยฉันก็ตกใจหมดเลยนึกว่าเธอจะทำมันแบบนั้น เอาล่ะงั้นสรุปพวกเรามาเลี้ยงไก่ตัวนี้แล้วกันนะ โอ้โหทุกคนในที่สุดเจ้าไก่ตัวนี้ก็รอดชีวิตนะคะ กระตักกระตัก หนาวจังเลยเจ้าไก่มานี่สิ หนาวเหรอจริงด้วยฉันลืมบอกไปเลยว่าฉันไม่ได้คิดจะเลี้ยงแกหรอกนะจริงๆแล้วฉันน่ะเกลียดไก่ที่สุดเลยแกออกไปนอนข้างนอกบ้านนะ <laughs> แล้วก็อย่าเข้ามาในบ้านของฉันอีกนะเข้าใจไหม กระตอกกระตอกอะไรกันเนี่ยคุณครับคุณ แค่นี้ก็สิ้นเรื่องในเมื่อกินไม่ได้ก็ต้องไม่มาอยู่บ้านนี้เข้าใจไหม อะไรเนี่ยโอ้ยหนักชะมัด กระตอกกระตอก นี่ แก ไก่ผีเข้ามาได้ยังไงเนี่ยฉันล็อกประตูแล้วนะ คุณคะตื่นแล้วตื่นแล้วไก่บ้าตัวนี้มันมานอนทับฉันเนี่ย
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยมันมาอยู่บนหัวผมได้ไง รีบเตะมันออกจากบ้านเดี๋ยวนี้
กระตักกระตักเดี๋ยวก่อนสิผมก็แค่ต้องการความรัก กระตักกระตัก แม่จ๋าผมคิดถึงแม่